ครับ
ซื้อจักรยานแถมทอง
ฮะ
ซื้อจักรยานแถมทอง
ซื้อจักรยานแถมทอง
ซื้อจักรยานแถมทองรางวัลที่หนึ่งแถมทองรางวัลที่สองแถม
จักรยานไฮบริด
ไฮบริดนะแล้วก็เอ่อเชอร์แมน
จากที่สามก็
จักรยานพับบอกพับไหมพับ
ครับ ครับใช่
นะเงื่อนไขไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยแค่มาซื้อ หนึ่งคันต่อหนึ่งสิทธิ์
หนึ่งอ่ะ
นะแล้วก็ วันนี้วันที่เก้าพฤศจิกไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
สามสิบธันวา
สามสิบธันวา
อ่าฮะ ก็คือสามารถที่จะ มา
มา
มาช็อปที่นี่ได้ที่แลนด์ไม้ได้
อ่าที่นี่ได้ ได้
อ่า ไม่ว่าจะกี่คัน
รางวัลที่หนึ่งทองทองหนึ่งสลึงนะ
อ่ะ หนึ่งสลึง
ไม่ใช่หนึ่งบาทนะเขาบอกว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอะโทรศัพท์หาเขาว่าไม่เอาทองเดี๋ยวเขาโอนเป็นเงินให้
อ่าก็ได้
อ่าหรือมาเอาเองมามาซื้อใหม่อีกคันก็ได้
มามาแบบว่ามาถ่ายรูปด้วยแล้วก็อาจจะซื้อจักรยานเพิ่มอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
อ่า โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนแล้วกัน
วันนี้มาทำอะไรบ้าง
ไฟฟ้า
อัปเดตอัปเดตจักรยานไฟฟ้า
อัปเดตจักรยานไฟฟ้าเห็นเยอะเห็นมาเยอะสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะอันนี้ก็จะเป็น
เห็นบอกว่าจะมีของมาอีกนะ
ไม่รู้
เห็นบอกว่าจะมีของมาอีกนะ
อ๋อจะมา
อันนี้ผมก็เลยเหมือนคุยกับพี่หนุ่มไปแล้วว่า
มีของมาอีก กลางอาทิตย์หรือ
อะไรประมาณนั้น
กลางเดือนหรือวันที่ยี่สิบกว่า
แต่ทีนี้มันก็เยอะมากเลยนะ
เยอะมากเลย
มันจะเต็มหมดแล้วนะ
อ่ะมาดูหน่อยพี่เบน อันนี้คือรถป๊อปเหรอหรือรถไฟฟ้าเลย
รถไฟฟ้าเลย
เออรถไฟฟ้าเลยอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนาะมีคนก็อยากมีคนเขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าน่าจะจิ้มเลยว่าคันนี้กี่บาทคันนี้กี่บาทคันนี้กี่บาท
โอ้ยมันไปเร็วมาเร็วมากอ่ะ
เออ
แล้วเราไม่รู้ว่า
เออ
ขายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ ไม่รู้พี่แลนพี่แลนว่างป่ะเรียกเขามาจิ้มแล้วกัน
เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสนใจอ่ะให้แค่ให้เขาอ่ะ
ดีไหม
capture หน้าจอ แล้วก็ add ไลน์มาที่แลนด์ไบ
อ่าอ่า
หรือไม่งั้นก็มาติดต่อที่สมรศิลาล้อมหรือไม่สะดวกก็โทรมาที่
เออ ครับ
ศูนย์แปดหก ตึ๊ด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 แลนด์ไบ
อ่ารายละเอียดอยู่ด้านล่างแล้วกันนะ
ครับ
อ่ามาอันนี้อะไรเนี่ยพี่เบนเอาคร่าวๆ
มอไซค์
มอไซค์
มอไซค์ไฟฟ้า
มอไซค์ไฟฟ้าเลยนะ
ครับ
ทรงไฟฟ้า เอ้ยทรงมอเตอร์ไซค์แต่เป็นไฟฟ้า
มอไซค์สกูตเตอร์อะไรประมาณนั้นแต่เป็นแบบไฟฟ้า เห็นบอกว่า test เอ้ยติดแล้วอ่ะ
ติดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปไปไปดู
นี่
เมื่อวานผมเห็นเขานั่งบิดอยู่
อันนี้กดเนี่ย
เออ เออ ก็คือพร้อมใช้หมดเลย
พร้อมใช้พร้อมใช้
อันนี้ก็สวยพี่เบน พี่แดงกี่บาทเนี่ย
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
สอง
นี่นะสองหมื่นสอง แล้วเนี่ย
เขาบอกว่ามาจาก ยูทูป เดียวคิดไม่ถึงสองหมื่น
อ๋อถ้ามาจาก YouTube คิดไม่ถึงสองหมื่น
อ๋อ
เออ
แจ้งมาว่ายูทูบมา
มีคนเขาแซวเขาบอกอุ้ยไหนๆมาจิ้มขนาดนี้น่าจะบอกราคาสักหน่อยจะได้ตัดสินใจ
โอ้มันเยอะมากเลยอ่ะ
เอาครบห้าก็ได้อะ
ไฟฟ้า
อ่ะไฟฟ้า
อันนี้ราคาตั้งสองหมื่นสองนะครับ
สองหมื่นสองนะ
ครับสองหมื่นสองตัวนี้วิ่งได้ความเร็วสี่สิบสามความเร็วสี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สี่สิบสาม ครับ
ครับตัวนี้ก็มีรีโมทกันขโมย เดี๋ยว อ่าตะกี้มันติ๊ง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 นะ
ครับ
เออ
รีโมทกันขโมยสตาร์ทเครื่องอะไรก็ว่ากันไปฮะ
อ่า อ่า
นี่ไฟพร้อม
สุดยอด
อ่าพร้อม แบตเตอรี่พร้อมใช้
พร้อม ไฟเลี้ยว
เห็นนะครบหมดแล้วโอ้ อ่ะแล้ว
มีรีโมทกันขโมยด้วย
ต่อมาเป็น
อันนี้หมื่นห้าพันเก้าตัวนี้
หมื่นหมื่นห้าพันเก้า
ตัวนี้ก็สามระบบตัวนี้สามระบบเป็นไฟฟ้าตัวนี้โหทำความเร็วได้ดีมากยี่ห้อนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ เอ่อได้สามระบบตัวนี้ปั่นธรรมดาได้แล้วก็ช่วยปั่นได้แล้วก็บิดได้ความเร็วก็ช่วยปั่นได้ประมาณสี่สิบกว่าๆได้ตัวนี้
ครับ ครับ
สี่สิบเลยเหรอ
ครับ สี่สิบกว่าๆได้แตะเบาๆตัวนี้หมื่นห้าพันเก้า
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะพี่แดง หมื่นห้าพันเก้าอ่ะเถิบมาเป็น
อ่าตัวนี้เมื่อวานไปลองตัวนี้ความเร็วได้ แตะเบาๆนะ
แต่เบา
ความเร็วอยู่ที่ห้าสิบสอง
ๆโอ
ห้า
้
โอ้ย
สิบสอง เนี่ยไปลองเลยตัวนี้แรง
แรงเลย
แต่นี้แต่นี้ช่วยปั่นปั่นธรรมดาแล้วก็ช่วยปั่นแต่ตัวนี้บิดไม่ได้
อ่า
มอไซค์ผมอ่ะผมหกสิบผมก็ว่าเลย
แตะแตะเบาๆเนี่ยห้าสิบกว่าเมื่อวานไปดอนหวายมาแล้วก็เดี๋ยวดูแบตหมดไปเท่าไหร่หมดไปขีดหนึ่งมั้งไปดอนหวายเมื่อวาน แต่ตัวนี้ยังไม่ลงแต่เมื่อวานนี้ลงไปขีดหนึ่ง
ตอนไหวนี่ไปกลับนี่เกือบสิบกว่าโลนะสิบสองโลนะ
ไป สิบสิบสองโล สิบสองโลไปตัดผมเมื่อวานเนี่ย
ก็
ก็แบตยังไม่หมด
ครับผม
ตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าโลอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับก็จะหมดอันนี้หมื่นห้าครับ
กี่บาทนะอีกด้วยอีกทีหนึ่งหมื่นห้าต่อมาพี่อุ้ยนี่มาเอี่ยมเลย
อันนี้หมื่นห้า ตัวนี้เฟรมเป็นคาร์บอน
เป็น
คาร์บอน
ตัวนี้เฟรมคาร์บอนนะตัวนี้ตัวนี้อ่าหมื่นเก้าครับตัวนี้หมื่นเก้า
คาร์บอน หมื่นเก้า
นี่หมื่นเก้าตัวนี้เป็นช่วยปั่น
แต่เป็นระบบเกียร์แบบแบบจักรยานก็มีนะ
เอ่อมีมีเกียร์ด้วยสิบ speed
สิบ speed นะโหมีโช้คมีอะไรเสร็จสับ
สิบ speed โช้คหน้าโช้คหลังเฟรมคาร์บอน
ถัดมาพี่ไง
ของใหม่เป็นแสนกว่านะตัวนี้
เอ้าเหรอโอ้ถัดมา
เออ ตัวนี้อยู่ ตัวนี้หมื่นสี่
นี่หมื่นสี่
สี่นี่ก็ช่วยปั่น
ช่วยปั่น
ไฟสามสิบหกโวลต์
พับได้
ตัวนี้ก็พับได้ม้วน
พับได้โอเค
ล้อหลังจะม้วนไว้ข้างหน้าได้
ถัดมาพี่สีแดง
ตัวนี้อยู่ที่เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าก็สามสามระบบตัวนี้ไฟแรงดีเนี่ย
อ่า เอ้ยอันนี้อ๋ออันนี้ก็ไฟฟ้าด้วย
ตัวนี้ไฟฟ้าแต่ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะตัวนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่
เอาไม่มีแบตเตอรี่
ตัวนี้คือปั่นธรรมดาห้าพันกว่าบาท
เอา ห้าพันกว่าบาทหาหาแบตเตอรี่เอง
แต่ถ้ามีแบตก็จะประมาณเกือบเกือบหมื่นตัวนี้ยังไม่มีแบตก็ปั่นธรรมดาได้ตัวนี้ก็ ลื่นๆเลยตัวนี้โม่ลั่นๆ
เอาอารมณ์แบบพับนะจักรยานแล้วกันอันนี้พี่แดง
เออ ตัวนี้อยู่หมื่นตัวนี้ใช้เพลานะครับตัวนี้หมื่นหมื่นสามพันห้าครับตัวนี้
โอ้นี่ไงพี่เบนใช้เพา
ใช้เพลาไม่
อ่า
อ่
ใช้โซ่อย่างนี้ใช้เพลา
นี่ไง
าใช่พอเหมือนรถยนต์
เพลาพับได้
โอเคต่อมาพี่แดง
ครับ อ่าตัวนี้อยู่หมื่นสี่ครับตัวนี้ตัวนี้ได้ดีไซน์ดีไซน์สวยหน่อยดูตะเกียบข้างเดียวเออเนี่ยโปอาร์ค
หมื่นสี่ สวยนะว้าวโค้ง เฮ้ยพับแบบ
อ่า
เออว่ะ
ตะเกียบข้างเดียวข้างหลังหางก็มีข้างเดียว
อ่า ถัดมาเอ้ยอันนี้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 แพงมือหนึ่งแพงเลยแหละ
นี่สามระบบ อันนี้ก็ อันนี้อยู่เก้าพันห้าครับตัวนี้
เก้าพันห้า
อ่าตัวนี้เก้าพันห้านี่ก็พับม้วนเหมือนกัน
พร้อมใช้หมดเลยนะ โอเค
พับม้วนเหมือนกัน
สวยสวย
เรามาพี่
ตัวนี้อยู่ถูกหน่อยตัวนี้อยู่หกพันห้า
หกพันห้า
หกพันห้าก็ใช้บิดเลยหกพันห้าตัวนี้ก็ไฟสี่สิบแปดโวลต์ตัวนี้อยู่เก้าพันห้า
ถัดมา อ่า
นี่เก้าพันห้า
ต่อมาพี่
อันนี้อยู่แปดพันห้า
แปดพันห้า
แปดพันห้าก็ใช้บิดได้เลย
อ่าโอเคแล้วนี้
ไอ้ตัวนี้ก็อยู่แปดพันห้าเหมือนกัน
แปดพันห้าเหมือนกัน
นี่แปดพันห้าเหมือนกันครับ
นอกจากนี้พี่แลนก็ยังมีอีกที่ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้ service
ยังไม่ได้บิวไม่ได้ทำ
อ่าอีกเยอะหรือ
อีกเยอะ
ถ้าเกิดใครอยากอยากมาได้แล้วอยากได้แล้วมา service เองเนี่ยก็อีกราคานึง
อ่า ใช่ใช่
จะเป็นประมาณเท่าไหร่นะพี่แลนอย่างพวกนี้ถ้าเอาไป
ไฟฟ้าเหรอ
service เองอะไร
ไฟฟ้าเริ่มต้นประมาณสองพันห้า
สองพันห้า
อ๋อ
สองพันห้าตามสภาพไป service เองพวกแม่บ้าน
อ่า อ่า
ครับ
สองพันห้าสามพันคือตามตัวได้สองพันห้าไป
อ่า ส่วนมากเป็นที่อะไรพี่พวกนี้
แบต
ส่วนมากแบตจะส่วน
เสื่อม
ส่วนน้อยนะแบตแบตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ได้
อ่า อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเสีย
โอเค
ครับ
ก็คือง่ายๆก็คือเป็นที่แบตแหละ
ครับ
ถ้าเกิดใครมีแหล่งหาแบตนะ
อ่าอ่า
แล้วมาซื้อกับพี่แลนนะพี่แลนก็จะตัดให้ไปเลย
ครับ
ราคาไม่แพงนะโอเค
ก็อย่าลืมอย่าลืมที่นี่ขายส่ง
ขายส่ง
อ่าห้าคันแรก
อ่า
ก็
ราคาส่งอย่าลืมนะโปรโมชั่น
ปิด เปิดได้เลย ครับผม
ซื้อรถแถมทองว่าไป
ซื้อรถแถมทอง
ครับผมโอเค